ครับผม ก่อนอื่นต้องกล่าวสวัสดีนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเลยที่ ให้ความสนใจในเรื่องของธุรกิจติดปีกแล้วก็ธุรกิจแฟรนไชส์ในวันนี้นะครับ ผม แนะนำตัวนิดนึงนะครับสั้นๆง่ายๆนะครับก็คือผมชื่อคุณชยุทธ วชิรไพศาลนะเป็นผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ ThaiFranchiseCenter นะครับเว็บไซต์เรา รวบรวมธุรกิจแฟรนไชส์ณปัจจุบันนี้เราเริ่มทำเว็บไซต์มาตั้งแต่ปี 2548 ก็คือเป็นช่วงเริ่มต้นของธุรกิจแฟรนไชส์ในเมืองไทยนะครับตอนนั้นที่เราทำเนี่ยเนื่องจากว่าปัญหาของคนทำธุรกิจแฟรนไชส์คือ ไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลแฟรนไชส์ได้อย่างเต็มที่นะครับ ในช่วงเริ่มต้นนะครับที่เราทำธุรกิจแฟรนไชส์มาเนี่ยก็ได้รับความไว้วางใจจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์นะครับในเรื่องของการรวบรวมธุรกิจแฟรนไชส์ทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเขาจะมีโครงการอันนึงนะครับที่เรียกว่า Franchise B2B นะครับ หรือว่า Franchise Business to Business ก็คือเป็นการบ่มเพาะ ผู้ประกอบการที่อยากจะทำธุรกิจแฟรนไชส์เข้ามาสู่ระบบนะครับเว็บไซต์เราเองก็ได้รับเกียรติอันนั้นนะครับจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าในการรวบรวมข้อมูลเพราะว่าเราถือว่ามีข้อมูลมากที่สุดเลยนะครับจนถึงปัจจุบันนี้เราดำเนินการมาประมาณสัก10 ปีได้แล้วนะครับผม นะครับ หลังจากที่เรามีในส่วนของธุรกิจแฟรนไชส์แล้วแน่นอนนะครับ1ธุรกิจแฟรนไชส์เนี่ยมี1 location ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเป็นธุรกิจแฟรนไชส์ที่มีหลายๆสาขาก็คือมีหลายๆ shop นะครับมีหลาย สาขา ที่มีคนละ location นะครับ แน่นอนครับผู้ประกอบการที่เป็นเจ้าของแฟรนไชส์นะครับหรือเราที่เราเรียกว่าแฟรนไชส์ซอร์เนี่ยเขาก็ อยากจะหาทำเลให้กับแฟรนไชส์ซีนะครับหรือว่าทาง สาขาแฟรนไชส์นั่นเองเราก็เลยทำอีกตัวหนึ่งขึ้นมานะครับเป็น section ที่เป็นรวมทำเลค้าขายนะครับผมนะครับก็คือเป็นรวมทั้งในส่วนของตลาดนัดนะครับ community mall complex plaza เรามีหมดตรงนี้อย่างถ้าเกิดทุกท่านเห็น ดูเรื่องของเศรษฐกิจในประเทศเนี่ยจะเห็นว่าโครงการ community mall เนี่ยถ้าย้อนหลังไปสัก 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเกิดขึ้นเยอะมากใช่ไหมครับ แต่ก็จะเห็นว่าบางโครงการ community mall นั้นก็ไม่ success เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เหมือนกับธุรกิจแฟรนไชส์อันนี้ต้องเรียนตามตรงนะครับทุกท่านที่เข้ามาวันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นผู้ประกอบการด้วยเจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์ด้วยเมื่อสักครู่ผมก็ได้เจอกับบางท่านนะครับที่เป็นเจ้าของแฟรนไชส์นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย เหมือนกับว่า ธุรกิจแฟรนไชส์ก็มีล้มหายตายจากไปอันนี้ต้องเรียนตามตรงเพราะว่าบางท่านที่ไม่เคยเข้ามาในธุรกิจแฟรนไชส์ก็ยังไม่ทราบเอ๊ะทำแฟรนไชส์แล้ว มันจะ success ทุกเคสหรือเปล่าต้องตอบว่าไม่นะครับผมนะครับ นิดนึงครับก็คือหลังจากที่เราทำในส่วนของ2 section เนี่ยมีทั้ง business มีทั้ง location นะครับ ทางสำนักพิมพ์ฐานบุ๊กก็อยากให้เรารวบรวมข้อมูลจึงเกิดมาเป็นหนังสือนะครับ2เล่มเป็นซีรีส์นะครับก็คือ3 4 5 แฟรนไชส์พารวยนะครับแล้วก็6 7 8 ตลาดพารวยนะครับ อันนี้ขออีกนิดนึงนะครับ โอเค หลังจากที่เรามีในส่วนของ ธุรกิจแล้วก็ทำเลนะครับ เราก็ยังเปิด panel เพิ่มในส่วนของคอร์สเรียนนะครับ เข้าใจว่า บางท่านก็น่าจะเห็นคอร์สสัมมนาเนี้ยอยู่ที่เว็บ Thai Franchise Center ด้วยไม่แน่ใจว่ามีท่านไหนที่มาจากเว็บ Thai Franchise Center register เข้ามาบ้างไหมครับ ขอมือนิดนึงครับโอเคครับ ในระบบเนี่ยที่เราทำไว้ก็จะมีระบบในส่วนของ matching ด้วยนะครับ เป็นเรื่องของ คอร์สอบรมสัมมนานะครับ แล้วก็ ถัดจากนั้นเราก็ยังทำในส่วนของงานแสดงสินค้าออกบูธเพื่อสนับสนุนผู้ประกอบการธุรกิจ อาจจะไม่ใช่เป็นแฟรนไชส์นะ เป็นผู้ประกอบการธุรกิจ SME เล็กๆ อยากจะไปออกงาน trade show ที่ไหนเนี่ยเข้ามาสืบค้นข้อมูลได้นะครับ แล้วเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมต้อนรับในส่วนของ AEC เนี่ยก็จะมีทั้ง สำนักงานที่เช่านะครับ แล้วก็เรื่องของโกดังคลังสินค้าที่เช่าอันนี้จะเป็นสำหรับธุรกิจจากข้างนอกเข้ามาละ อันนี้เราทำเตรียมไว้ครับ แล้วก็มี งานประกวด อันนี้เราก็รวบรวมไว้อีกนะครับสำหรับน้องๆนักศึกษาที่อยากจะประกวดคอสเพลย์ประกวดร้องเพลงอะไรในนี้เรามีไว้ให้นะครับ อันนี้แล้วก็สุดท้ายที่เรา section ใหม่คือเป็นเรื่องของ catering service นะครับ อันนี้เกริ่นไว้เผื่อบางท่านยังไม่เคยเข้าชมเว็บนะครับ พูดถึงคนเข้าชมเว็บไซต์ตอนนี้ผมอยากให้ดูตัวเลขครับ อาจจะมองไม่เห็นไม่เป็นไรเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ ก็คือผมอยากให้ทุกท่านมองเห็นว่าตอนนี้แนวโน้มคนทำธุรกิจแฟรนไชส์เนี่ยต้องบอกว่าอายุน้อยลงเรื่อยๆนะครับ ตลอดเวลาที่เราทำมา 10 ปี เรามีการเช็ค stat คนเข้าชมเว็บไซต์ จะเห็นว่าเลขเป็นบวกตลอดนะครับ 1 ปีเนี่ยมีคนเข้าชมเว็บไซต์รวมธุรกิจแฟรนไชส์นะครับ 25 ล้าน page view ถ้านับคนเข้าชมไม่ซ้ำกันประมาณเกือบ 6 ล้าน unique หมายถึงว่า 1 ปีมีคน 6 ล้านคนเข้าชมเว็บไซต์ เฉลี่ย 1 เดือนครับประมาณ 500,000 คน ที่เข้าชมเว็บไซต์ นั่นหมายถึงว่าคนไทยสนใจแฟรนไชส์มากขึ้น สนใจธุรกิจมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ตัวเลขนี้มันสะท้อนอะไร จากข้อมูลสถิติที่เราเก็บมานะครับ ผู้สนใจธุรกิจแฟรนไชส์หรือคนที่อยากทำธุรกิจแฟรนไชส์เนี่ยอายุน้อยลง อันนี้เป็นเรื่องดีนะครับ มันจะสอดคล้องที่อเมริกาแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมเล่าประวัตินิดนึงก็คือแฟรนไชส์ประเทศไทยเนี่ย จริงๆแล้วเข้าระบบแฟรนไชส์เนี่ยเข้ามาสู่ประเทศไทยเมื่อปี 2526 นะครับ ถ้านับเป็นปีประมาณสัก 32 ปีที่แล้ว ในขณะที่แฟรนไชส์ของอเมริกา ต้องบอกว่าอเมริกาเราต้องยึดอเมริกานะ เพราะว่าอเมริกาเป็นต้นกำเนิดของธุรกิจแฟรนไชส์นะครับ เขา เริ่มมาเมื่อปีคศนะครับ 2503 ถ้านับเป็นอายุคนก็ 55 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยเนี่ยท่านจะได้เห็นสเกลกว้างๆนะ ประเทศไทยเนี่ยเพิ่งเริ่มทำสัก 30 ปีเศษๆอเมริกานี่เขาทำมาจะ 60 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดดูเป็น growth rate ก็คือ เรื่องของการ พัฒนาการเรื่องของธุรกิจแฟรนไชส์เนี่ยประเทศไทยยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น นะครับ อเมริกาเนี่ยเขาไปกันช่วงที่ 2 ที่ 3 กันแล้วนะครับ ท่านจะได้มองเห็นภาพรวมได้นะครับ ก็ จากข้อมูลของศูนย์วิจัยเกษตรกรไทยเนี่ยเขาบอกว่าคนที่ซื้อธุรกิจแฟรนไชส์เนี่ยอายุน้อยระดับประมาณ 20-25 ปี นะครับตั้งแต่ว่าจบ มหาลัยสัก22 23ซื้อ Franchise หรือบางท่านที่เป็นนักศึกษามหาลัยอยู่ตอนนี้ก็ตระเวนหาธุรกิจ Franchise ที่ถูกใจแล้วด้วยนะครับผม แล้วก็ ดียังไงธุรกิจ Franchise ดียังไงตอบสนองความต้องการของคนได้อย่างไร มันจะมีตัวเลขอยู่อันหนึ่งนะครับที่ผมได้รับมาก็คือว่า ผลตอบแทนจากการลงทุนในการซื้อธุรกิจ Franchise เนี่ยประมาณสัก 15-20% แน่นอนมันย่อมดีกว่าการฝากแบงค์แน่นอนนะครับแล้วก็ลดความเสี่ยงด้วยเพราะธุรกิจ Franchise เป็น shortcut อันหนึ่งที่จะช่วยคุณก้าวสู่ความสำเร็จแต่อย่างที่ผมเรียนไว้ว่าไม่ใช่ทุก Franchise และไม่ใช่ทุกเคสนะครับผม ตลอดเวลาที่เราทำเว็บไซต์รวม Franchise มาเนี่ยผมเจอคำถาม ยอดฮิต นะครับสุดๆเลยก็ว่าได้นะครับ อย่างแรกสุดเวลาผมไปเจอ ไปออกงานแสดงสินค้าเจอเจ้าของ Franchise เองก็แล้วแต่ก็ยังถามว่า คุณ X ตอนนี้ Franchise อะไรคนสนใจมากสุด อันนี้ก็เป็นเรื่อง ที่เป็นคำถาม popular นะครับที่วันนี้อยากจะมาแชร์หรือเล่าสู่ประสบการณ์กันนะครับก็ อันนี้เป็นอะไรที่เป็น basic มากนะครับผมเชื่อว่าในห้องนี้ก็ยังมีคนที่ยังงงๆกับธุรกิจ Franchise อยู่ใช่ไหมครับแล้วก็อยากจะรู้ว่า Franchise อันไหนเนี่ย คนสนใจอยากลงทุนมากที่สุดเดี๋ยวนี้ผมจะมาเฉลยในช่วงท้ายๆของสไลด์นะครับผม แล้วก็ถัดจากนั้นเนี่ย สำหรับบางท่านที่มีธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วที่ไม่เกี่ยวกับ Franchise เลยอยากจะเข้าสู่ระบบ Franchise เนี่ยเอ้ย พี่มีธุรกิจนู้นธุรกิจนี้มี2สาขามี3สาขา อยากจะทำเป็น Franchise ต้องเริ่มจากอะไรบ้างนะครับอันนี้จริงๆแล้วข้อแนะนำของผมเนี่ย ท่านสามารถเริ่มได้จากหลายช่องทางนะครับเผื่อเป็น ข้อมูลไว้นะครับก็คือท่านอาจจะเข้าไปยังกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ก็ได้อย่างที่ผมเรียนคือเขาจะมีโครงการฝึกอบรมบ่มเพาะตรงนี้อย่างปัจจุบันนี้เป็นรุ่นที่ 17-18 ประมาณนี้นะครับเขาเปิดมานานแล้วนะครับก็จะไปเรียนตรงนู้นก็ได้หรือจะติดต่อจากทางบริษัทที่เป็นในส่วนของ consult เรื่องของ Franchise Business โดยตรงก็ได้นะครับสามารถเริ่มจากนั้นได้นะครับ แล้วก็ข้อที่3เนี่ยก็คือถ้าเกิดเป็น Franchise อยู่แล้วจะโปรโมทอย่างไรให้เข้าถึงกับคนที่เป็นคนซื้อ Franchise นะเพราะอันนี้ต้องถือว่าเป็น niche market พอสมควรมันไม่ได้เป็นธุรกิจทั่วๆไปนะครับผม อันนี้ง่ายมากก็คือ โปรโมททั้งในส่วนของออฟไลน์ออนไลน์ได้หมดนะครับอันนี้ โอเคทีนี้ผมไม่แน่ใจว่าคนที่เข้ามาอยู่ในห้องนี้เนี่ย ทราบเรื่องของธุรกิจ Franchise มากน้อยอย่างไรบ้างนะครับก็อยากจะปูพื้นไว้นิดนึงก่อนที่จะเข้าไปสู่ step ของเทรนด์หรือว่าแนวโน้มของ Franchise ปีหน้านะครับ คืออันนี้เป็นเรื่องแปลกอันหนึ่งที่ผมเจอก็คือว่า หลายๆท่านที่เคยเล่า แบ่งปันประสบการณ์เล่าสู่กันฟังนะครับก็คือว่า เขาก็จะมักจะมาพูดคุยว่าเฮ้ยคุณ X อันนี้มันใช่ธุรกิจ Franchise หรือเปล่าแบรนด์นี้มันใช่ไหมเห็นตามห้างอันนี้ใช่ไหม ทีนี้ผมอยากจะยึดนิยามนะครับของธุรกิจ Franchise จ๋าๆหรือตรงๆเลยเนี่ยจากอเมริกาเนี่ยต้องมี 3 อย่างนี้ นะครับถ้ามีน้อยกว่า 3 อย่างนี้ก็ยังไม่ถือเป็น Franchise นะครับอย่างแรกแน่นอนแหละคนที่ซื้อธุรกิจ Franchise ต้องอยากได้แบรนด์ของเขาถูกไหมครับอยากได้แบรนด์อยากได้ชื่อยี่ห้อเครื่องหมายการค้าหรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าแบรนด์หรือเครื่องหมายการค้านะจะเป็นตัวที่ช่วยส่งเสริมการขายได้ทางอ้อม ถูกไหมครับ อย่างที่2นะครับธุรกิจ Franchise ต้องมีการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้วยนะครับมีทั้งระบบพี่เลี้ยงช่วยให้การสนับสนุนแฟรนไชส์ซีหรือคนที่มาซื้อ Franchise ได้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่เคยมีประสบการณ์ซื้อ Franchise ไปแล้วแล้วสำนักงานใหญ่หรือบริษัทแม่ไม่ดูแลเลยนะครับ นั่นแน่นอนว่าข้อ2ก็ไม่มี นะครับแต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นคุณต้องถามก่อนซื้อ Franchise จริงๆแล้วในเว็บไซต์ก็จะมีทั้ง ข้อมูลให้นะครับว่า9คำถามก่อนซื้อ Franchise ต้องทำอะไรบ้างอันนี้เป็น checklist ไปถามเขาก่อนได้เลยนะครับ องค์ประกอบตัวที่3นะครับก็คือต้องมีการจ่ายค่าตอบแทนอันนี้สำคัญนะครับ ท่านจะเห็นว่าบาง Franchise บางแบรนด์เนี่ยเขาโฆษณา ต้องบอกว่าโฆษณา อาจจะค่อนข้างมากนิดนึงท่านจะเจอโฆษณาป้ายที่เป็นแบบว่า Franchise 0 บาทไม่แน่ใจเคยเจอหรือเปล่าหรือว่าค่า Franchise ฟรี ซึ่งจริงๆแล้ว ผมอยากแย้งนิดนึงว่าค่า Franchise ฟรีนะครับฟรีไม่ใช่ฟรีที่เป็นค่าใช้จ่ายฟรี FREE ฟรีนะครับมันไม่มีนะครับจริงๆแล้วคุณต้องจ่ายค่า Franchise ทุกครั้งที่คุณซื้อ Franchise นะครับ คืออันนี้บางท่านก็ยังสับสนว่าเจ้านู้นเขาบอกว่า Franchise ไม่เสียค่า Franchise นี่เป็น Franchise หรือเปล่าถ้าเกิดนิยามแบบไทยๆมันก็จะมึนๆม่วงๆแบบนี้แต่ถ้านิยามอเมริกาเขาจะไม่ใช่คือคุณซื้อ Franchise คุณต้องจ่ายค่า Franchise เป็นค่าแรกเข้าค่าธรรมเนียมหรือบางท่านบางแบรนด์เนี่ยก็ไปผนวกรวมกันเลยเขาเรียกค่าธรรมเนียมแรกเข้า งงไหมครับไม่งงนะครับแต่ว่าใช้หลายชื่อนะครับ ค่าตอบแทนที่ว่าต้องจ่ายอยู่2ตัวนะครับก็คือมีค่า Franchise กับ royalty fee royalty fee คืออะไรครับ หมายถึงว่าเวลาที่คุณซื้อ Franchise แล้วคุณประกอบธุรกิจไปแล้วนะครับมีสาขาของตัวเองแล้ว ยอดขายในแต่ละเดือนหรือแต่ละปีเนี่ยคุณต้องนำส่งกลับไปยังสำนักงานใหญ่หรือบริษัทแม่ นะครับอันนี้คือเรียกว่า royalty fee ซึ่งมีการกำหนดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วแต่แบรนด์นั้นๆนะครับบางแบรนด์ที่เขามีเก็บค่า Franchise อย่างเดียวไม่ได้เก็บ royalty ถ้าในนิยามนี้ถือว่าไม่ผ่าน ไม่ได้เป็น Franchise นะครับมันจะมีนอกเหนือกว่านั้นอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือว่าเป็น marketing fee marketing fee คืออะไร marketing fee คือค่าการตลาด ค่าการตลาดที่บริษัทลูกหรือว่าสาขา Franchise เนี่ยต้องนำส่งบริษัทแม่คล้ายๆ royalty fee แต่ royalty fee เขาไปทำในเรื่องของ operation นะครับส่วน marketing fee เรื่องของ marketing นำส่งเพื่ออะไรนำส่งเพื่อบริษัทแม่จะได้เอาเงินกองกลางตรงนี้สำหรับหลายๆสาขาทำการตลาดภาพรวมทั้งหมด นะครับ ซึ่ง marketing fee เนี่ยจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ แต่อย่างน้อยต้องมีทั้ง franchise fee กับ royalty fee นะครับ โอเคนี่ภาพจะเล็กไปนิดนึงครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงของการ เปิดเผยแนวโน้ม เทรนด์ของแฟรนไชส์ในปีหน้านะครับผมอยากให้มาดู stat หรือว่าสถิติข้อมูลทางด้านสถิติเรื่องของธุรกิจแฟรนไชส์ในปัจจุบันก่อนนะครับตอนนี้แฟรนไชส์ที่อยู่ในเว็บไซต์ ThaiFranchiseCenter นี่มีอยู่ประมาณ500 กว่ากิจการนะครับในส่วนนี้เราแบ่งเป็นหมวดหมู่ 11 category นะครับก็คือ ถ้าจะดูใน pie chart นะครับเห็นด้านขวามือนะครับก็จะมี กลุ่มหลักๆก็คือกลุ่มอาหาร ถือว่าเป็นสัดส่วนที่สูงทีเดียวนะครับถัดมานะเป็นกลุ่มเครื่องดื่มและไอศครีม นะครับแล้วก็เป็นกลุ่มของการศึกษา นะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวผมถ้าเกิดจดไม่ทันไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะมี list ตรงนี้ให้อันนี้จะเป็นข้อมูลเดียวกับ table เนี้ยเป็นข้อมูลเดียวกับ pie chart เมื่อสักครู่ นะครับแน่นอนครับ food อันดับหนึ่ง ธุรกิจอาหารคนไทยสนใจเยอะมากเยอะมากๆนะครับทีนี้มันจะมีเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่ามันจะมีทั้งสเกลเล็กกลางใหญ่ นะครับ ถัดมาเป็นอันดับที่2คือเป็นเรื่องของ beverage and ice cream ก็คือ เครื่องดื่มนะครับรวมถึงวันนี้ที่มีมาออกบูธก็จะเป็น Coffee Today ด้วยนะครับก็เป็น Franchise Coffee Today ก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะครับ อันดับที่3ก็จะเป็นธุรกิจ Franchise การศึกษานะครับที่เขาบอกว่าเป็นระบบน้ำซึมบ่อทรายนะครับแน่นอนคนที่จะทำธุรกิจนี้ก็ต้องมีใจรักเรื่องของการศึกษาด้วยนะครับ ถือว่าเป็น top 3 category Franchise ของประเทศไทย ที่เหลือจากนั้นน้อยแล้วครับไม่เยอะเลย 8% 6% 5% 4% จนสุดท้ายก็ หนังสือวิดีโอตอนนี้ตายแล้วครับไม่มีแล้วครับน้อยน้อยมากนะครับ โอเค อันนี้จะเป็น จากที่เราวิเคราะห์ภาพรวมของทุกกลุ่มแล้วนี้ผมยกตัวอย่างมาหนึ่งกลุ่มนะครับเช่นกลุ่มอาหาร เราทำ study มาแล้วว่า10 ปีที่ผ่านมา ธุรกิจแฟรนไชส์อาหารเติบโตมากน้อยอย่างไร นะครับอันนี้ก็จะเห็นว่ามันเติบโตทุกปีเลย ทุกปีเลย 17% เป็น average การเติบโตของเขา สำหรับคนไทยนี่โอ้โหสนใจแฟรนไชส์อาหารเยอะมากอย่างที่ผมเรียนคือมันมีทั้งสเกลเล็กกลางใหญ่เล็กก็ได้กลางก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลไว้จริงๆเราจะมีทุกกลุ่มเลยถ้าเกิดเข้าไปในหน้าเว็บไซต์ฝั่งซ้ายมือนะครับมันจะมีสถิติข้อมูลแฟรนไชส์ท่านสามารถเข้าไป search ดูออนไลน์ได้เลยครับคลิก pie chart ปุ๊บมันเปิดเป็น table ด้านล่างดูง่ายมากครับนะครับ นี่ผมแค่ยกตัวอย่างให้ดูเพราะว่าทำเป็นสไลด์นะครับ โอเคทีนี้ อย่างเมื่อสักครู่ผมยกตัวอย่างกลุ่มอาหารคือ growth rate ของเขาเนี่ย 17% นะครับทีนี้ถ้าเกิดมาดูภาพรวมเติบโตจริงๆของแต่ละกลุ่ม นะครับอันดับที่1จะเป็นธุรกิจบริการเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นนะครับธุรกิจบริการซบเซาอยู่ช่วงหนึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการเติบโตในเรื่องของการให้บริการที่เป็นทั้งระบบไปรษณีย์เอกชนเองก็มีนะครับแล้วก็อันดับที่2เนี่ยจะเป็นในส่วนของเบเกอรี่ นะครับเบเกอรี่ก็ขึ้นมาเติบโตสูง เฉลี่ยแล้ว 31% นะครับแล้วก็โอกาสทางธุรกิจทีนี้นิดนึงในส่วนของอันดับที่3โอกาสทางธุรกิจเนี่ยผมอยากให้มองภาพ ธุรกิจกว้างๆเพราะว่าอันนี้มันจะรวมเรื่องของธุรกิจเครือข่ายไว้ด้วยนะครับบางส่วนนะครับ โอเคทีนี้จากข้อมูลในเว็บไซต์เรานะผมอยากตัดช็อตข้ามมายังข้อมูลของกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์อย่างที่ผมเรียนไปเมื่อช่วงต้นนะครับว่า ธุรกิจ Franchise เนี่ยทางกรมมีแนวโน้มส่งเสริมให้คนไทยอยากมีธุรกิจ Franchise เป็นของตัวเองนะครับ เขาก็เลยทำโครงการ B2B แล้ว B2B ตอนนี้รวบรวมมาถึงปัจจุบันเนี่ยเขาสำรวจมาแล้วพบว่ามี จำนวนของ Master Franchise หรือ Franchisor เนี่ย 1,500 แบรนด์หรือ 500 เจ้านะครับ ในส่วนนี้ประกอบอะไรด้วยประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับก็คือมีกลุ่มค้าปลีก 46% นะครับตามในชาร์ตนะครับเครื่องดื่มอาหารและเครื่องดื่มบริการใกล้เคียงกับเว็บไซต์มากนะครับอันนี้ โอเค ในจำนวนนี้เขาแยกมาแล้วว่า เป็นนิติบุคคลประมาณ 1,230 รายบุคคลธรรมดา270 รายอันนี้นิดนึงก็คือว่าตอนนี้เนื่องจากปัจจุบันนี้นะครับในประเทศไทยเนี่ย กฎหมาย ที่เป็นในส่วนของธุรกิจ Franchise โดยตรงเนี่ยยังไม่ได้ออกมาบังคับใช้นะครับตอนนี้ยังไม่มีพรบ Franchise มีแค่เป็นร่างพรบ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปัจจุบันถ้าเกิดอีกคำถามนี้ผมได้รับบ่อยคือว่า ต้องไปจดทะเบียนอะไรไหมกับการทำธุรกิจ Franchise คือตอนนี้ยังไม่มีกฎหมายมารองรับโดยตรงเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านก็ไม่ต้องไปจดที่ไหนเพียงแต่ว่าท่านทำให้ถูกต้องตาม รูปแบบของธุรกิจนะครับไปจดทะเบียนการค้าไว้ไปจดเครื่องหมายการค้าไว้ ในตัวเลขนี้นะครับจะเห็นบุคคลธรรมดาเกือบ300รายทำเป็น Franchise ได้แต่ถ้าเมื่อไหร่นี้พรบ Franchise ออกเมื่อไหร่นะครับบุคคลธรรมดาจะไม่สามารถเป็นเจ้าของ Franchise ได้นะครับ เพราะกรมเขาจะสตาร์ทที่นิติบุคคลเป็นหลักนะครับ อันนี้ให้เป็นข้อมูลไว้นะครับแล้วก็ เขามีแผนผลักดันด้วยสำหรับธุรกิจ Franchise ในประเทศไทยเนี่ย3 ปีข้างหน้านะครับ บอกไว้เลยว่าต้องสร้างมูลค่าให้มากกว่า 6,300 ล้านบาทจริงๆมีธุรกิจ Franchise ในประเทศไทยเนี่ย go inter แล้วเกือบ22 แบรนด์นะครับ ก็ถ้ายกตัวอย่างก็มีหลายเจ้าอยู่นะครับมีทั้ง Black Canyon มีทั้งหลายๆแบรนด์นะครับอันนี้ก็ เข้มแข็งพอที่จะขยายไปต่างประเทศได้อันนี้ให้ท่านเห็นเป็นภาพสเกลรวมๆประมาณนี้นะครับ อันนี้ตัวเลขจะเป็นตัวเดียวกับเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือแยกย่อยออกไปอีกว่า มูลค่าปัจจุบันเป็นยังไงอนาคตเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่เราทำ study ข้อมูลทั้งหมดแล้วนะครับเราก็มาจัดอันดับ นะครับในเว็บไซต์เองก็มีทั้งในส่วนของ Franchise ที่คนได้รับความนิยมอยากที่จะซื้อ Franchise นะครับอันนี้เราทำเป็น top 5 มาให้ท่านดูก่อนนะครับปัจจุบันนี้คนเข้าดูข้อมูล Franchise สนใจมากที่สุดก็จะเป็น 7-Eleven นะครับตอนนี้ก็น่าจะเกือบ 9,000 สาขาน่าจะได้นะครับสำหรับประเทศไทย นะครับ คนเข้าชมเยอะที่สุดคือ 1,600,000 ครั้งนะครับตอนนี้แล้วก็อันดับที่2จะเป็นเรื่องของ ธุรกิจเขาเรียกว่าเป็นทั้งเบเกอรี่เป็นทั้งเครื่องดื่มเป็นปังสด สังขยานะครับแบรนด์นี้ก็คนเข้าชม1.3 ล้านถือว่าไม่น้อยทีเดียวแต่ท่านต้องสังเกตความแตกต่างนิดนึง คือเซเว่นนะเป็นแบรนด์ยักษ์ใหญ่นะครับลงทุนประมาณ1.5 ล้านแล้วพอดูอันดับ2นะครับ25,000เอง อันนี้มีข้อสังเกตคือว่าคนทั่วไปเข้าถึงได้ใน ธุรกิจแฟรนไชส์ที่มูลค่าไม่สูงนักนะครับ โอเค ถ้าเราไม่นับเซเว่นนะครับ ปังสดขึ้นมาอันดับ3นะครับ M Milk นะครับ M Milk เนี่ยเป็นธุรกิจใกล้เคียงกับปังสดก็คือว่าเขาขายทั้งในส่วนของเครื่องดื่มที่เป็นชากาแฟนมทุกอย่างแล้วก็มีขายขนมปังสังขยาด้วยนะครับถือว่าลงทุนใกล้เคียงกันก็คือ 15,000 บาท อันนี้คือค่าแฟรนไชส์ที่ต้องจ่ายให้กับบริษัทแม่นะครับ อันดับที่4ก็จะเป็น ไอศครีมเกล็ดหิมะอันนี้ท่านหลายท่านก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับเป็นไอซ์เบบี้นะครับ อันนี้การลงทุนขยับขึ้นไปอีกละ 110,000 บาทคนก็ซื้อแฟรนไชส์กันแล้วก็สนใจกันเป็นอันดับ4นะครับ โอเค อันดับ5จะเป็นแบรนด์ยักษ์ใหญ่แบรนด์หนึ่งนะครับก็เป็นแบรนด์ Chester Grill ก่อนหน้านั้นเขาใช้ชื่อ Chester Grill แล้วเพิ่งมา rebranding ใหม่เป็น Chester นะครับตอนนี้ก็จะใช้ชื่อว่า Chester อย่างเดียวนะครับ ก็ลงทุนสักประมาณ 700,000 อันนี้ต้องเรียนก่อนว่าค่าแฟรนไชส์เป็นค่า ธรรมเนียมแรกเข้าที่คุณต้องชำระให้กับทาง Chester โดยยังไม่รวมค่าออกแบบตกแต่งสถานที่และค่า operation cost อื่นๆอีกนะครับ เวลาที่ซื้อแฟรนไชส์ก็อยากให้ดูนิดหนึ่งนะครับว่าจะมีค่า overall ทั้งหมดเนี่ยประมาณเท่าไหร่แล้วก็มีเรื่องของเงินทุนหมุนเวียนเท่าไหร่นะครับ ผมคาดการณ์กับผมกับทีมงานนะคาดการณ์ว่า ธุรกิจแฟรนไชส์แนวโน้มของปีหน้าเนี่ยก็ยังวนเวียนอยู่กับธุรกิจอาหารเครื่องดื่มอยู่นะครับทีนี้สเกลในการลงทุนที่ไม่สูงมากนะถ้าสมมุติว่าเราไม่นับเซเว่นนะครับแบรนด์ที่ทุกท่านรู้จักดีสมมุติไม่นับค้าปลีก retail shop ท่านจะสังเกตว่าอันดับ 2 3 4 จะเป็นแฟรนไชส์ไซส์เล็ก ลงทุนไม่ถึงแสนถึงแสนนิดๆนะครับเพราะฉะนั้นคิดว่านะครับปีหน้านะครับธุรกิจแฟรนไชส์อาหารเครื่องดื่มไอศครีมมาแน่นอนยังเป็นถือว่าเป็น category หรือว่าหมวดหมู่ธุรกิจแฟรนไชส์ที่คนสนใจคนไทยสนใจเยอะมากนะครับแล้วก็การลงทุนไม่สูงจนเกินไปนะครับประมาณ 25,000 up ถึงไม่เกินแสนนะครับ โอเค ทีนี้ผมอยาก ให้ข้อมูลนิดนึงสำหรับธุรกิจแฟรนไชส์ถ้าเกิดท่านที่มาวันนี้เป็นเจ้าของแฟรนไชส์นะครับแล้วก็อยากจะนำเสนอธุรกิจให้มีรูปแบบในเรื่องของการดีไซน์การมี contact point ที่ดีกับคนที่เข้ามาที่บูธหรือว่ามาที่ สาขาของท่านอย่างตอนนี้ที่ผมไปเก็บภาพมานะครับก็จะมีเคสของชานมไข่มุก Fresh Me ทางด้านขวามือนะครับเขาก็จะทำในเรื่องของ การทำจอ Display Panel นะครับ โอเคครับก็คือมีทั้งในส่วนของการโปรโมทธุรกิจอย่างเขาไปออก SME ตีแตกมาเพราะฉะนั้นเทปเขาก็ run ไปเรื่อยๆโปรโมท ชานมไข่มุก Fresh Me ไปนะครับหรือบางส่วนเขาก็นำจอภาพขึ้นไปประดับไว้ตรง kiosk หรือบูธของเขาเป็นเมนูอาหารเป็นเมนูเครื่องดื่ม อย่างซ้ายมือเนี่ยผมก็เพิ่งไปเจอในงานแฟรนไชส์ที่ผ่านมาก็เป็น ในหัวโรตีชาชักนะครับก็ โอเคน่าสนใจดีเป็นจอแนวตั้งวางกับพื้นนะครับแล้วก็โชว์มาเลยว่ามีกี่สาขาบ้าง ถ้าเกิดท่านที่เป็นเจ้าของแฟรนไชส์ที่มาในวันนี้นะครับแล้วก็คิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ดีได้เป็นเทคโนโลยีที่จะมาช่วยส่งเสริมการขายได้ผมว่าแนะนำนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น อะไรที่น่าสนใจอยู่นะครับ สำหรับแบรนด์แฟรนไชส์บางแบรนด์นะครับที่เขาเปิดธุรกิจอยู่แล้วนะครับอย่างเคสของ N&B Pancake นี่ก็อยู่ในตลาดมานานทีเดียวนะครับก็แน่นอนเขาก็ใช้ Display Panel ตัวนี้นำเสนอแต่อย่างถ้าเกิดท่านจะเห็นว่าอย่างเป็นธุรกิจแฟรนไชส์ขนาดเล็กนะครับอย่าง ที่เป็นลูกชิ้นปลาระเบิดนะครับ ก็ยังไม่มีการใช้จอแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดใช้จอนี้น่าจะดีกว่านี้นะครับแล้วก็สามารถนำเสนอเมนูใหม่ๆได้อีกเยอะเลยนะครับ โอเคอันนี้เป็นกิมมิคนิดนึงครับก็เลียนแบบฟรีแลนซ์นะครับ แฟรนไชส์เนี่ยก็คือจริงๆแล้ว อยากให้ดูภาพรวมๆไว้เพราะว่าตอนนี้ ต้องเรียนตามตรงว่ามีทั้งธุรกิจแฟรนไชส์ที่ไม่ใช่แฟรนไชส์อย่างแท้จริง กับแฟรนไชส์ที่เป็นแฟรนไชส์แท้จริงผมพยายามเน้นเรื่องนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่า เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าบางท่านที่ซื้อแฟรนไชส์ไปเมื่อถ้าเกิดมีข่าวมาก่อนหน้าเนี่ยก็จะมีทั้งถูกหลอกด้วยอะไรด้วยเป็นเรื่องของกฎหมายแล้วจริงๆอย่างที่ผมเรียนไว้ว่ากฎหมายแฟรนไชส์โดยตรงยังไม่ออกเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ รับกรรมพูดง่ายๆว่ารับกรรมเลยเพราะว่าบางท่านนี่มีเงินเป็น early retire เงินก้อนเดียวมาซื้อแฟรนไชส์แล้ว ไปเจอแฟรนไชส์หลอกอีกโอ้โหเขาเรียกเคราะห์ซ้ำกันกรรมซัดใช่ไหมครับก็คือว่า ตรงนี้สำคัญผมอยากให้ ถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ก็อยากให้มีจริยธรรมในการประกอบการเพราะว่าตอนนี้กฎหมายแฟรนไชส์ยังไม่ออกเพราะฉะนั้นเนี่ย หน่วยงานภาครัฐก็พยายามดูแลให้อยู่นะครับก็อยากให้คำนึงถึงจุดนี้ด้วยอย่างคนซื้อแฟรนไชส์เองในมุมกลับนะครับก็ต้องดูธุรกิจแฟรนไชส์ดีๆนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะมีทั้ง section ที่เป็นในส่วนของแฟรนไชส์ของเว็บไซต์นะครับแล้วก็จะมีทั้งทำเลท่านสามารถเข้าสู่เว็บไซต์เราได้หลากหลายช่องทางครับก็จะมีคอร์สเรียน thaidee.com ออกบูธ thaidee.com นะครับพวกนี้จะเป็น domain name ที่จดใหม่เพื่อรองรับกับคนที่สนใจทั้งธุรกิจแฟรนไชส์ทำเลค้าขายคอร์สเรียนอย่างที่ถ้าเกิดมาวันนี้มีคอร์สเรียนถ้าว่าคอร์สเรียนพอดีเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้ผมก็นำเสนอคุณพี่ท่านหนึ่งไปก็คือคอร์สเรียนเข้ามาดูในเว็บง่ายมาก มีทั้งคอร์สฟรีคอร์สเสียตังค์สมัคร matching ผ่านหน้าเว็บเข้ามาในงานได้เลยง่ายนะครับอันนี้ เดี๋ยวฟังดีๆครับเพราะว่าเดี๋ยวช่วงท้ายผมจะมีทำกิจกรรมเล่นเกมนึงก็จะมีแจกของรางวัลด้วยนะครับ โอเคสำหรับ ท่านที่อยากจะติดตาม เว็บไซต์ Thai Franchise Center อย่างใกล้ชิดนะครับก็แนะนำให้ท่าน add Line ID ก็จะมี Line แอดของเราด้วยคือ Line แอด @thaifranchise มีแอดนำหน้านะครับหรือถ้าเกิดไม่มีแอดนำหน้าก็ไม่เป็นไรครับก็เป็น Line ส่วนตัวผมเองก็คือ Thai Franchise นะครับ ก็มีทั้ง Twitter Facebook YouTube IG ตอนนี้ที่มีข่าวอยู่ IG นี่บุคคลธรรมดาก็อย่าไปโพสต์นะครับที่เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ใช่ไหมฮะที่มีข่าวอยู่ระวังนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทุกท่านเนี่ยผมเข้าใจว่าทุกท่านเนี่ยคือมีโซเชียลมีเดียอยู่ในมือแล้วบางท่านก็มีทั้ง ทุกประเภททุกยี่ห้อเลยเนี่ย IG มีหมดเลยแล้วก็เขาเรียกว่าขาดความระมัดระวังนิดนึงเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเพราะตอนนี้เนี่ยกฎหมายก็จะเข้ามาดูแลตรงส่วนนี้ด้วยนะครับ